YOLK ร้านทาร์ตไข่สัญชาติไทยกลายเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจของธุรกิจเบเกอรี่ หลังเปิดตัวได้เพียง 8 เดือนก็สามารถสร้างยอดขายทะลุ 100 ล้านบาท เฉลี่ยเสิร์ฟทาร์ตไข่เดือนละ 200,000 ชิ้น ด้วยสัดส่วนของลูกค้าที่มาซื้อหน้าร้าน75%และผ่าน Delivery อีก25%ท่ามกลางการแข่งขันที่ดุเดือดในตลาดขนมหวาน อินสาริน โลนเกียรติกรรมการผู้จัดการบริษัทร่ำรวยที่สุดจำกัดเล่าว่า จุดเริ่มต้นของ YOLK เกิดจากความตั้งใจ ที่จะสร้างแบรนด์ขนมที่โดดเด่น มีเอกลักษณ์ และตอบโจทย์ผู้บริโภครุ่นใหม่ ที่ต้องการทั้งรสชาติและประสบการณ์การบริโภคไปพร้อมกัน จากนั้นจึงวางกลยุทธ์อย่างรอบด้าน ตั้งแต่การพัฒนาสูตรทาร์ตไข่ที่คัดสรรวัตถุดิบคุณภาพ ไปจนถึงการออกแบบบรรยากาศร้าน และบรรจุภัณฑ์ให้สะท้อนภาพลักษณ์พรีเมียม หนึ่งในกุญแจสำคัญคือการสร้างกระแสการตลาด ผ่านสื่อออนไลน์และโซเชียลมีเดียทำให้ YOLK กลายเป็นแบรนด์ที่ผู้บริโภคอยากทดลอง และแชร์ประสบการณ์ต่อ อีกทั้งยังเลือกทำเลสาขาอย่างมีกลยุทธ์ โดยได้เปิดร้านในย่านที่มีผู้คนพลุกพล่าน และเน้นการสร้างประสบการณ์เฉพาะตัวที่ลูกค้าจดจำได้ นอกจากนี้ YOLK ยังให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการหลังบ้าน ตั้งแต่การผลิตที่ได้มาตรฐาน การควบคุมคุณภาพ แม้จะเผชิญกับภาวะต้นทุนวัตถุดิบที่ปรับตัวสูงขึ้น เช่น เนยแพงขึ้นถึง 3 เท่า ซึ่งทางแบรนด์ใช้ปีละ 10 ตัน หรือจะเป็นโกโก้ที่สูงขึ้นเรื่อยๆ เป็นต้น ซึ่งแบรนด์เองก็ไม่ได้ผลักภาระต้นทุนเหล่านั้นไปหาผู้บริโภค แต่บริหารจัดการค่าใช้จ่ายภายในเอง สำหรับทิศทางอนาคตของ YOLK ปีนี้ตั้งเป้ารายได้ทะลุ 200 ล้านบาท และจะขยายครบ 10 สาขา ส่วนปีหน้าจะได้เห็นโปรเจกต์ใหม่ๆ เช่น การจำหน่ายบนฟ้า การขายในร้านสะดวกซื้อ และที่อื่นๆ เป็นต้น ความสำเร็จในวันนี้ของ YOLK สะท้อนให้เห็นว่าธุรกิจร้านขนมยังมีศักยภาพ หากรู้จักผสมผสานคุณภาพสินค้าเข้ากับกลยุทธ์การตลาด และการสร้างแบรนด์ที่ชัดเจน อินสารินเชื่อว่า YOLK จะไม่หยุดเพียงเท่านี้ แต่ว่าจะเดินหน้าขยายสาขาต่อยอดความสำเร็จ เพื่อก้าวสู่การเป็นแบรนด์ขนมที่แข็งแกร่งทั้งในและต่างประเทศ และล่าสุดยังได้เปิดตัวโปรเจกต์ใหญ่แห่งปี Paris Made in Thailand ด้วยการจับมือกับ 4 แบรนด์ไทยคุณภาพ โอกระจู แก้วบูติคซ่องวัดคอฟฟี่โรสเตอร์ และเจียนชา รังสรรค์ทาร์ตไข่4รสชาติพิเศษ ที่สะท้อนตัวตนและแบรนด์ภายใต้แนวคิดเดียวกัน นั่นก็คือแบรนด์ไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก ร่วมมือเพื่อเติบโตขยายพลังแบรนด์ไทยในเชิงเศรษฐกิจสร้างสรรค์
YOLK Proudly Made in Thailand ครับ แบรนด์ไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก ตรงตามตัวเลยครับ คือเราอยากจะทำโปรเจกต์สักโปรเจกต์ที่มันเป็น passion ของเราเนาะที่ ช่วยกัน support คนไทย แล้วก็อยากจะยกระดับแบรนด์ไทยให้โลกรู้ว่าเรามีแบรนด์ไทยเจ๋งๆ ก็เป็นการที่ YOLK ก็เป็นแบรนด์ไทยเหมือนกัน จับมือกับอีก 4 แบรนด์ไทยออก 4 รสชาติพิเศษครับ อันดับแรกก็อยากจะเป็นแบรนด์ทาร์ตไข่ที่อยู่ในใจคนไทย รู้สึกชอบ รู้สึกรัก แล้วก็ทุกคนได้สนุกไปกับเราครับสองก็คืออยากจะพาเพื่อนๆแบรนด์ไทย จริงๆก็เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องเราทั้งนั้นแหละintroduce แล้วก็ให้ทุกคนรู้จักไปด้วยกันเหมือนกันนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งใหม่ที่มีเรื่องของความเป็นไทย เรื่องของความเป็นแบรนด์ไทยเข้ามาเกี่ยวข้อง เป็น cycle ที่เราว่ากำลังสนุกเนาะก็คือได้มีรสชาติใหม่ๆให้ทุกคนได้ลอง แล้วก็ มี packaging พิเศษ มีการตกแต่งหน้าพิเศษ มีประสบการณ์ใหม่ๆให้ทุกคนได้มาลองกัน แล้วก็ 2 เดือนครึ่งก็น่าจะเป็นจังหวะอิ่มตัวพอดีแล้วกันที่คนน่าจะ happy กันครับ ถ้าให้ย้อนกลับไปก่อนเปิดแบรนด์ YOLK เนี่ย ก็คือใช้เวลาในการพัฒนาแบรนด์บวกกับ R&D สักประมาณ 1 ปีเต็มได้เลยครับ แล้วก็ มีพี่ๆทีมเชฟเข้ามาร่วมกันเยอะมากนะครับ เราเรียกได้ว่าทาร์ตไข่หนึ่งอันที่ทุกท่านได้ทานเนี่ย จริง ๆ แล้วเบื้องหลังมีเชฟหลายท่านมาก แล้วก็มีแม้กระทั่งเชฟมิชลินสตาร์ ในการที่เข้ามาช่วยเรา develop เลย ก็คือทุกท่านกำลังได้ enjoy ทาร์ตไข่ที่โดน develop โดยเชฟมิชลินในราคาหลักร้อยเท่านั้นเองครับ ต้องบอกว่าขอบคุณแล้วกันครับผู้บริโภคครับคือให้การตอบรับดีมาก แล้วก็เราดีใจที่เหมือนกับทุกวันนี้เรากลายเป็นเหมือนส่วนหนึ่งที่คน enjoy กับการกินทาร์ตไข่แบรนด์ไทยของ YOLK อะครับแล้วก็อินคิดว่าเคล็ดลับความสำคัญละกันของ YOLK ก็คือเรื่องของ standard ไม่ว่าจะเสิร์ฟชิ้นที่ 1 หรือว่าชิ้นที่ 1 ล้านแล้วเนี่ย ต้องให้ความสำคัญเท่ากัน ความอร่อยคุณภาพ ความประทับใจต้องเหมือนกันครับอินคิดว่า จริงๆแล้วทาร์ตไข่เนี่ยมันจะมีเรื่องของ limitation ในเรื่องของรสชาตินะครับ ก็คือ 1 เลย YOLK เนี่ยเราทำการบ้านหนักมากในเรื่องของการอบสดใหม่หน้าสาขาทุกสาขานะครับทุกสาขาเนี่ยเรามีการอบสดใหม่ทุกครึ่งชั่วโมงนะครับน่าจะเป็นเจ้าแรกแล้วก็น่าจะเป็นเจ้าเดียวด้วยนะครับแล้วก็เรามีการทำการบ้านออก flavor ใหม่ๆเนาะไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์วานิลามัทฉะโมจิสดอย่างเงี้ยครับก็เป็นรสชาติแรกของไทยแล้วก็ของโลกเหมือนกันครับผม อินก็ว่าเกี่ยวนะให้มองว่าดาราหรือนักแสดงเป็นหนึ่งใน tools ในการเป็นตัวช่วยเรื่องของการตลาดแล้วกัน แต่ในการที่แบรนด์จะเป็นที่รัก ในการที่แบรนด์จะยืนระยะได้ยาวเนี่ยอินคิดว่ามันคือเรื่องของมาตรฐานของแบรนด์ความอร่อยของแบรนด์ล้วนๆแล้วครับ ปรับตัวเหมือนกันนะครับ ถ้าเรื่องของต้นทุนเนี่ยยกตัวอย่าง ปีนี้เนยขึ้นมาเป็นเท่าตัว โกโก้ขึ้นมาเป็นเท่าตัว เป็นหลายเท่าตัว แต่ สำหรับตัวอินกับแบรนด์ที่อินดูแล้วกันอินมองว่ามันเป็น ภาระและหน้าที่ของผู้ประกอบการที่เราต้องตรึงราคา แน่นอนเราต้องสามารถส่งสินค้าที่คุ้มค่าแล้วก็คุ้มราคาให้กับผู้บริโภคได้ เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่จำเป็นจริงๆ เราไม่ปรับ
เราบริหารยังไงถึงไม่ปรับราคา
ราคา เราก็ exercise แหละครับหนึ่งคือเรื่องของ Big Lot นะครับเราก็ให้ทีมไป scout แล้วก็มีการจอง Big Lot ตลอดปีไว้ขอล็อกราคา นะครับบางสินค้าที่ไม่จำเป็นต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง เราก็ไม่ได้ผ่าน เราก็ซื้อตรงเลยที่อย่างเช่นวานิลาอย่างเงี้ยเราก็ซื้อตรงเลยก็มีเหมือนกันครับ มันก็เป็นกลยุทธ์ของผู้ประกอบการที่สามารถช่วยลดต้นทุน แล้วก็เอามาลดราคาขายให้กับผู้บริโภคได้เหมือนกันครับนั่นคือเหตุผลว่าทำไมทุกคนถึงเจอวานิลาโลเป็นแสนแต่ขายได้ราคา100กว่าบาทที่ YOLK เพราะว่าเราใช้วิธีการนี้แหละครับในการล็อกต้นทุนให้ต้นทุนดี แล้วก็เอามาขายที่ราคาดีให้กับผู้บริโภคได้ อินว่ากำลังซื้อปีนี้ก็เป็นการบ้านที่ต้องทำการบ้านหนักเหมือนกันครับ sizing ของ basket size ของผู้บริโภคเนี่ยต่อครั้งเนี่ยเล็กลง แล้วก็ใช้จ่ายยากขึ้นฉะนั้นแน่นอนสิ่งที่เราต้องมีคือความคุ้มค่า ให้เขารู้สึกว่าทุกบาทที่เขาจ่ายออกมาเนี่ยเขาคุ้มค่า เขาได้รับของที่ดีแน่นอน แล้วก็เราเสริมอีกนิดนึงแล้วกัน มันก็เป็นกิมมิคก็คือนอกจากคุ้มค่าแล้วดีแน่นอนแล้ว อาจจะต้องมีความสนุกสนานในเรื่องของประสบการณ์เข้าไปให้กับเขาด้วยครับผม จริงๆต้องบอกว่าไม่ได้อยู่ใน plan ของเรา แต่ว่าเป็นความ น่าจะเป็นการบอกต่อของผู้บริโภคที่เป็นชาวต่างชาติครับ ก็คือเวลาเราไปที่ airport นะก็จะเริ่มเห็นกล่องส้มของ YOLK ค่อนข้างเยอะเนาะกับต่างจังหวัดกับต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีใจครับ แล้วก็พอเรารู้เนี่ยเราก็เลยโอเค เริ่มเปิด สาขาในที่ที่เป็น tourist destination มากขึ้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวปีหน้าเนี่ยก็อาจจะมีเหมือนกับ ขนม อื่นๆจาก YOLK อีกที่โอเค ตอนนี้ก็สามารถ friendly ที่สามารถหิ้วกลับบ้านได้แล้วนะ แต่ว่าก็อาจจะแบบสามารถกลับต่างประเทศได้ไกลๆได้ด้วยอย่างเงี้ยครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการการตลาดเงินล้านค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์และกดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ จะได้ไม่พลาดการรับชมทุกรายการสด และคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ